ปลาแดดเดียวทำเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้ก็พร้อมทอดนะคะ เราลงไฟแรงก่อนหลังจากนั้นค่อยปรับความแรงของไฟเนาะ ทอดปลาตะ เอ้ย ใช่ปลาตะเพียนไหมล่ะ ค่ะ มันเอิ่นบ่คือกันค่ะพี่น้องทั้งบ้านก็เอิ่นปลาอัน ปลาขาวเนาะ เอิ่นบ่คือกัน มันกลับไม่ได้ เดี๋ยวเสื้อหลุด เสื้อของปลาจะหลุดนะคะ เสียงเครื่องบิน ผู้กองชอบกินปลามากค่ะและทำให้เธอย่อยง่ายด้วยนะคะเพราะฉะนั้น เมื่อเราทำปลา เอากะสิมัก บ่เค็มเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มักแล้วก็บั้งบั้งถี่ๆอย่างเงี้ย บั้งให้มันได้ความถี่ ระดับนี้ ทั้งข้างหน้าข้างหลัง เพราะว่ามันจะทำให้ก้างมันอ่อนนะคะอย่างเช่น ด้านนี้เราก็บั้งบั้งสองด้านเลยอย่างเงี้ยค่ะ บั้งไปสองด้านเลย เราก็จะ ล้างน้ำเกลือก่อนแช่น้ำเกลือก่อน สัก ยี่สิบนาที นะคะ ล้างออกก่อนแล้วเราก็มาทำการหมัก แล้วก็ตากแดดนะคะ แต่อันนี้ทำตั้งแต่เมื่อวานเป็นอันว่าวันนี้ก็พร้อมที่จะ ทอด นะคะ ค่ะ แต่ถ้าใครมีความรู้เกี่ยวกับปลาหมักยังไงเนาะทำยังไงเนาะก้างมันถึงจะ อ่าอ่อนนุ่มยังไงมีวิธียังไงรบกวนบอก ว่าด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ